ฮุนเซนเปิดประวัติก่อนคุณออกจากป่า สู่ตำแหน่งรักษาการถึงขั้นไหนแล้ว เรื่องมันเริ่มขึ้นจากที่คุณภูมิธรรมเวชยัย รักษาการนายกของไทยนะครับ ท่านได้ให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชา คือท่านบอกว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงของกัมพูชา และก็ไม่มีเครดิตในการเจรจาระหว่างประเทศด้วย ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นการลดทอนความน่าเชื่อถือกันเลยนะ
โอ้โห การพูดแบบนี้มันแรงเหมือนกันนะคะ เพราะสมเด็จฮุนเซนก็ถือเป็นบุคคลสำคัญของกัมพูชามานานมาก และการบอกว่าไม่มีเครดิตในการเจรจาเนี่ย มันเหมือนไปแตะเรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาดเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่คุณภูมิธรรมพูดไปไม่นาน สมเด็จฮุนเซนก็ไม่รอช้าครับ โพสต์ข้อความโต้กลับผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณเกียงฮวด คนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซน ก็ได้โพสต์โต้ตอบคุณภูมิธรรมไปแล้วเหมือนกัน แต่สมเด็จฮุนเซนก็ยังออกมาตอบโต้ซ้ำเอง เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก
แสดงว่าท่านไม่พอใจมากจริงๆนะคะ ถึงขนาดต้องออกมาตอบโต้ด้วยตัวเองอีกครั้งเลย
ใช่ครับ ท่านบอกเลยว่าถ้าฮุนเซนมีค่าในฐานะคู่เจรจาจริง แล้วทำไมคุณต้องติดตามอดีตนายกรัฐมนตรี ที่ตอนนี้ถูกพักงาน มารอรับโทรศัพท์เพื่อเผยนัดผมในช่วงบ่ายวันที่ 15 มิถุนายนทั้งที่ไม่ได้มีการนัดหมายล่วงหน้า คือท่านเน้นเลยนะ ว่าเป็นการรอ แถมยังบอกอีกว่าเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน คุณทั้งหลายยังมองว่าคุณเซนเป็นคนมีค่า ถึงขั้นต้องมาขอคำแนะนำขอความคิดเห็น หรือขอเจรจาด้วย
อันนี้เหมือนต่อกลับไปที่จุดที่ว่าก่อนหน้านี้เคยให้ความสำคัญกับท่านมาก่อนเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วท่านก็ทิ้งประโยคเด็ดต่อมาว่า แต่เพียงแค่ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม คุณกลับพูดว่าขุนเซนไม่มีค่าในฐานะคู่เจรจา คุณกินยาผิดจนความจำเสื่อมหรืออย่างไร ถึงได้กลับคำแบบนี้ คืนนี้แรงมากนะครับ เป็นการกล่าวหาเรื่องความจำกันเลยทีเดียว
ฟังแล้วก็อึ้งเลยค่ะ การกล่าวหากันขนาดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่เหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวที่แตะกันแรงมากเลยนะคะ แล้วมันหมายความว่าไงคะที่ว่ากินยาผิดจนความจำเสื่อม
มันก็เป็นการเปรียบเปรยแบบไทยๆเรานี่แหละครับ
อืม
คือประมาณว่าทำไมถึงได้ลืมสิ่งที่ตัวเองเคยทำหรือคำพูดของตัวเองไปได้เย็นง่ายขนาดนี้ เหมือนคนความจำเสื่อมอะไรแบบนั้นนะครับ คือมันเป็นการตั้งคำถามที่จี้จุดมากว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงได้เปลี่ยนคำพูดไปได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือในเวลาอันสั้น ทั้งที่ก่อนหน้าก็แสดงออกว่าเห็นความสำคัญของอีกฝ่ายมาก
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการสวนกลับที่เจ็บแสบมากจริงๆ แล้วสมเด็จฮุนเซนท่านพูดถึงรายละเอียดของวันที่ 15 มิถุนายนนั้นอีกไหมคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ
ท่านให้รายละเอียดเพิ่มนะครับ โดยบอกว่านายกรักษาการของไทยในปัจจุบัน มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโทรศัพท์มาขอคำแนะนำความเห็นหรือการเจรจาในช่วงเย็นวันที่ 15 มิถุนายน ผ่านทางคุณอุ๊งอิง คือท่านเอ่ยชื่อคุณอุ๊งอิง หรือคุณแพทองธารชินวัตรด้วยนะครับ
อ๋อ หมายถึงคุณแพทองธารที่ท่านพยายามจะติดต่อแล้วนัดเจอสมเด็จฮุนเซนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และมันสอดคล้องกับที่คุณเกียงควดคนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซน ได้โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ คุณเกียงควดเนี่ยย้ำชัดเลยว่า คุณยังจำได้ไหมว่าเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ท่านได้พบกับนายกรัฐมนตรีแพทองธาร โดยรอโทรศัพท์เพื่อขอเจรจาสมเด็จฮุนเซนถึง 4 ชั่วโมง ตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึงเกือบ 18 นาฬิกา คือย้ำเวลาชัดเจนเลยว่ารอถึง 4 ชั่วโมงเต็มๆ
ตั้งแต่บ่าย 2ถึงเกือบ6โมงเย็นเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
นานขนาดนี้แสดงว่าเรื่องที่จะคุยมันต้องสำคัญมากจริง ๆ ถึงขนาดต้องรอได้ขนาดนั้นเลยนะ
นั่นแหละครับ คุณเกียงควรก็บอกว่าแสดงให้เห็นว่าท่านเชื่อมั่นอย่างชัดเจนว่า สมเด็จฮุนเซนคือบุคคลสำคัญที่มีอำนาจและบารมีที่จะบรรลุสิ่งใดในกัมพูชาได้ คือมันเป็นการยืนยันว่าการที่รอคอยกันนานขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มันแสดงถึงการให้ค่าและเชื่อมั่นในตัวสมเด็จฮุนเซนมากแค่ไหน
อันนี้ก็น่าคิดนะคะ ถ้าวันนั้นมองว่าท่านมีอำนาจบารมี มีเครดิตจริง ๆ แล้ว ทำไมวันต่อมาถึงเปลี่ยนคำพูดไปได้คะ
นั่นคือประเด็นสำคัญที่สมเด็จฮุนเซนท่านพยายามจะสื่อเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงได้กลับคำพูดแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ ท่านยังบอกอีกว่าสำหรับเรื่องตำแหน่งและการบริหารรัฐ ผมรู้ดี เพราะผมเป็นผู้นำฝ่ายบริหารตั้งแต่สมัยที่คุณยังอยู่ในป่าในฐานะคอมมิวนิสต์ไทยก่อนออกจากป่า และเห็นนายกรัฐมนตรีไทยมาแล้วกว่า 10 คน
โอ้โฮ นี่คือการย้อนไปถึงอดีตเลยนะคะ แสดงว่าท่านก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้ว
ใช่ครับ คือท่านกำลังจะบอกว่าประสบการณ์ในการบริหารประเทศ ในฐานะผู้นำเนี่ยมันยาวนานมากเลยครับ ท่านเห็นนายกรัฐมนตรีไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 คน ในขณะที่อีกฝ่ายยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในป่าด้วยซ้ำมันเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นถึงความต่างชั้นของประสบการณ์ และความอาวุโสในการทำงานการเมืองเลยก็ว่าได้นะ
ฟังแล้วก็เห็นภาพเลยค่ะว่าท่านยืนอยู่จุดนี้มานานแค่ไหนแล้วคำพูดของท่านก็คงมีน้ำหนักมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วสมเด็จฮุนเซนยังชี้แจงอีกว่าการเจรจาที่แท้จริง ต้องเป็นหน้าที่ของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโช ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ไม่ใช่ประธานวุฒิสภาของฮุนเซน ในอดีตและแม้แต่ตอนนี้ คือท่านพยายามจะบอกว่าตอนนี้หน้าที่การเจรจาจริง ๆ มันเป็นของลูกชายท่าน คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตตัวท่านเองอยู่ในตำแหน่งประธานวุฒิสภา ซึ่งก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง
เหมือนท่านกำลังจะบอกว่าบทบาทของท่านตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้ที่เจรจาโดยตรงแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมีการติดต่อไปหาท่าน เพื่อขอคำปรึกษาอยู่ดีในวันที่ 15 มิถุนายน
นั่นแหละครับ คือในมุมของสมเด็จฮุนเซนนั้นก็บอกว่าหน้าที่โดยตรงมาเป็นของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแต่ในทางปฏิบัติหรือในมุมของอีกฝ่าย อาจจะยังมองว่าสมเด็จฮุนเซนมีบารมีมีอิทธิพลที่สำคัญในการตัดสินใจอยู่ เพราะอย่างที่คุณเกียงควดบอกไว้เลยว่า การที่รอกันถึง 4 ชั่วโมง นั่นแสดงว่าฝ่ายไทยเชื่อมั่นว่าสมเด็จฮุนเซนคือบุคคลสำคัญที่มีอำนาจและบารมีที่จะบรรลุสิ่งใดในกัมพูชาได้ มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดในคำพูดและการกระทำ
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วสมเด็จฮุนเซนท่านพูดถึงประเด็นอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีอีกครับ ท่านบอกว่าคุณยังบอกคนไทยว่าอย่าไปฟังฮุนเซนมากนัก คุณกลัวโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่ผมเขียนหรืออย่างไร คือท่านก็ตั้งคำถามกลับไปอีกว่าทำไมถึงต้องบอกให้คนไทยอย่ามาฟังท่าน แล้วก็แอบเด็บด้วยว่ากลัวสิ่งที่ท่านโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
แสดงว่าสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ในโซเชียลมีเดียก็มีผลกระทบไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลในเรื่องข้อมูลข่าวสารหรือการรับรู้ของประชาชน แล้วท่านก็ยังบอกอีกนะว่า ผมไม่อยากตอบโต้คนหยาบคายแบบคุณ แต่จำเป็นต้องบอกคนไทยว่านายกรัฐมนตรีรักษาการของไทยในปัจจุบัน มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโทรศัพท์มาขอคำแนะนำความเห็นหรือการเจรจาในช่วงเย็นวันที่ 15 มิถุนายน ผ่านทางคุณอุ๊งอิ๊ง คือท่านย้ำอีกครั้งถึงเหตุการณ์สำคัญในวันที่ 15 มิถุนายน เพื่อตอกย้ำสิ่งที่ท่านพูด แล้วบอกไปว่าจริง ๆ ไม่อยากตอบโต้กับคนที่ท่านเรียกว่าหยาบคาย แต่ที่ทำก็เพื่อจะบอกความจริงให้คนไทยได้รับรู้
เหมือนท่านต้องการจะเคลียร์ให้ชัดไปเลยนะคะ ว่าความจริงคืออะไรเพื่อไม่ให้คนไทยเข้าใจผิด
ถูกต้องเลยครับ และสุดท้ายสมเด็จฮุนเซนก็ทิ้งท้ายแบบเจ็บๆครับว่า สุดท้ายขอให้คุณโชคดีในการยึดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้มีรักษาการให้นานขึ้นได้อีกสักหน่อยก็คือเป็นการอวยพรแบบประชดประชันหน่อยๆว่า ขอให้โชคดีในการรักษาตำแหน่ง รักษาการนายกรัฐมนตรีให้นานขึ้นอีกสักหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับเปรยๆถึงสถานการณ์ทางการเมืองในไทยนั่นแหละครับ
เป็นการปิดท้ายที่คมคายมากเลยนะคะ เหมือนเป็นการตบท้ายเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับ แล้วย้อนกลับไปที่คำพูดของคุณเคียงฮวดคนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนที่ได้โพสต์โต้ตอบคุณภูมิธรรมเช่นกัน นอกจากเรื่องที่บอกว่ารอสายถึง 4 ชั่วโมงแล้ว คุณเคียงฮวดยังได้กล่าวถึงบทบาทและความสำคัญของสมเด็จฮุนเซนด้วยนะครับ
ท่านพูดถึงอะไรบ้างคะ
คุณเคียงฮวดบอกว่า ขอบอกคุณว่าสมเด็จฮุนเซน คือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ สมเด็จฮุนเซนได้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อการปลดปล่อย และสร้างชาติให้เจริญก้าวหน้า และเป็นวีรบุรุษที่ชาวกัมพูชาให้ความเคารพยกย่องอย่างยิ่ง คือเป็นการยกย่องสมเด็จฮุนเซนเป็นว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากสำหรับกัมพูชา เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ เป็นผู้เสียสละที่สร้างชาติและเป็นวีรบุรุษที่ได้รับความเคารพอย่างสูงเลยครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความผูกพันและศรัทธาที่ชาวกัมพูชามีต่อสมเด็จฮุนเซนนะคะ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการเมืองภายในที่บางครั้งคำพูดแค่ไม่กี่คำก็สร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการโต้ตอบทางการเมืองธรรมดานะครับ มันมีการยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นมากล่าวอ้าง มีการอ้างถึงการกระทำที่ขัดแย้งกับคำพูดในปัจจุบัน และก็มีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงและตรงไปตรงมา ซึ่งก็น่าจะเป็นบทเรียนให้เราได้เห็นว่าการพูดจาในที่สาธารณะ โดยเฉพาะในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องระมัดระวังแค่ไหน เพราะคำพูดที่เราคิดว่าอาจจะไม่มีอะไร แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของอีกฝ่าย แล้วนำมาซึ่งการโต้ตอบที่คาดไม่ถึงแบบนี้ได้
จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ เรื่องนี้ก็สอนให้เห็นว่าทุกคำพูดมีความหมายและอาจจะไปลำไปสู่เรื่องราวใหญ่โตได้เสมอ โดยเฉพาะเมื่อเป็นคำพูดของบุคคลที่มีบทบาทสำคัญ
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็คงจะยังเป็นที่จับตาดูต่อไปนะครับ ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า เพราะมันก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและหมิ่นสวัสดี